สวัสดีนะครับ ผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู สต็อกนะครับ สาขาชยางกูรนะครับ ที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรจังหวัดอุบลนะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมนะครับ โกดังเก็บสินค้านะครับของทางคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรนะครับ ก็เราจะมีรถนะครับให้ลูกค้าได้เลือกสรร เป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับที่จะสต็อกรถ สองรุ่นนี้ไว้เยอะพอสมควรนะครับ ส่วน แอล สามสิบสอง ก็มีบ้างประปรายนะครับ แล้วก็ รุ่นอื่นๆนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม หกสอง นะครับ เอ็ม หกศูนย์ นะครับ เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าแปด นะครับ หรือนะครับรถ แอล ห้าสิบ ตู้แอร์นะครับ หรือที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ยกตัวอย่างรถที่ติดตั้งชุดบุ้งกีนะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวก็เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ ตอนนี้ก็ รอคุณลูกค้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้น่าจะเป็น แอล สามสอง นะครับ อ่าคันนี้ แอล สามสอง นะครับ อ่า คันนี้ก็ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะครับ แปดสิบแปด แรง เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ แล้วก็ แอล ห้าสิบ ตู้แอร์นะครับ สต็อกนะครับ มีพร้อมส่งมอบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับในสต็อก โกดังสินค้าของสาขาชยางกูรนะครับ เราจะมีสต็อกรถเพียงพอสำหรับลูกค้าแน่นอนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ หลากหลายรุ่นเลย ผาน สองสี่ห้าหก F Heavy Plus นะครับสำหรับ แอล ห้าสิบ หรือเรียกอีกทีนึงก็ผานดาวเทียมนะครับ แบบปกติก็มีนะครับ แบบปกติ ดี เอช สองสี่หก F Heavy Plus นะครับ อ่ะตัวโรตารี่นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี อ่าชุด หัวบิดฝักข้าวโพดนะครับ ใส่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมานะครับ เป็น ซี เอช เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็พวกผานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองสองห้า อี Pro สองสองห้า อี Heavy Plus สองสองหก อี Pro สองสองหก อี Heavy Plus นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งนะครับ สองสองหก นะครับ รอส่งมอบนะครับ แล้วก็ จอบหมุนนะครับที่ใช้กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะครับ นะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงทางคูโบต้าเจริญชัยเรานะครับ แล้วก็อยู่บริเวณด้านหลังอีกนะครับ ตัวนั้นอาจจะไม่ได้พาเดินไปนะครับ เพราะว่าไกล <laughs> นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ รุ่น L ตอนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คสิทธิ์ดูก่อนนะครับ <coughs> หากเข้าเกณฑ์ก็สามารถทำรูปแบบรายปีไม่มีงวดย่อยได้นะครับ เพียงใช้เอกสารเนี่ยประกอบนะครับ กลุ่มไร่มันนะครับ ที่ทำไร่มันเกิน สิบ ไร่ขึ้นไปนะครับ ใช้บินมันมาเนี่ยประกอบด้วยนะครับ จะ ผ่อนรูปแบบรายปีไม่มีงวดย่อยได้นะครับ สำหรับกลุ่มไร่มันนะครับ ดาวเริ่มต้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ แอล สี่สิบ นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขก็ฟรีดาวน์ได้เลยเหมือนกันนะครับ ราคา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ บวกอุปกรณ์ต่อพ่วง สาม ชิ้นนะครับ ตัวรถ บวกใบมีดดันดินหน้า บวกผันพวน บวกโรตารี่ตีดินนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ บวกอุปกรณ์ต่อพ่วง สาม ชิ้นนะครับ ตัวรถบวกใบมีดดันดินหน้า บวกผันพวน บวกโรตารี่ตีดินนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวตู้แอร์นะครับ อุปกรณ์ สาม ชิ้นเหมือนกันนะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อ่า ผ่อนนาน แปด ปีนะครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการแบบผ่อนแบบบอลลูน สิบ ปีก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้นะครับ นี่คือตู้แอร์นะครับ ตอนนี้มีอยู่หน้าร้านคันหนึ่งอยู่ในสต็อกอีกสองนะครับ พร้อมส่งมอบแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สงสัยรายละเอียดจุดไหนก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับ คูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีนะครับ สาขาชยางกูรนะครับผม ขอบคุณครับ